ครับวันนี้ก็มีผลิตภัณฑ์นมไทยเดนมาร์กนะครับที่เราทำการวิจัยและทำการมาผลิตใหม่เป็นผลิตภัณฑ์นมโอเมก้าช็อกมอลต์นะครับซึ่งเดิมเราผลิตนมโอเมก้าจืดนะครับก็มีกระแสการตอบรับจากผู้บริโภคที่ดีนะครับเราก็เลยมาทำผลิตภัณฑ์โอเมก้าช็อกมอลต์นะครับเพื่อให้ผู้บริโภคทุกเพศทุกวัยนะครับตั้งแต่เด็กหนึ่งขวบสามารถบริโภคได้เลยนะครับเรามีการผสมวิตามินนะครับโดยปกตินมเราก็มีแคลเซียมอยู่แล้วนะครับช่วยบำรุงสายตา นะครับบำรุงกระดูกนะฮะบำรุงทำให้ผู้บริโภคมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เรามั่นใจว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราสามารถทำการตลาดเพื่อส่งเสริมการขายและก็เพื่อพัฒนาต่อยอดการจำหน่ายของแบรนด์ไทยเดนมาร์กทุกผลิตภัณฑ์ครับ ส่วนการสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ของไทยเดนมาร์กณปัจจุบันเรามีวางจำหน่ายทั้งโมเดิร์นเทรดนะครับแล้วก็ตัวแทนรายจังหวัดแล้วก็เราจะทำการตลาดออนไลน์สามารถสั่งซื้อได้นะครับตามเว็บไซต์ของอสคครับ